สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The LifeEnricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผมโอมหรินจงเจริญรัตน์ พี่กิฟครับ เราไปดู step สองกันเลยดีไหมฮะ ว่าทำยังไงต่อดี
ได้ครับ
โอเค
จัดไป
พอเราเห็นเราเท่าทันนะครับ และจริงๆเนี่ย อย่างที่ผมบอกคือเราต้องเผชิญหน้ากับมันเนาะ คือเมื่อเราเห็นอารมณ์ว่าเรามีความกังวลเมื่อกี้ครับ ลองอยู่กับมันให้เป็นสัก หนึ่งถึงสอง นาทีดู อืม ถ้าเรากลัวอยู่กับมันให้เป็น หนึ่งถึงสอง นาที ถ้าเราเคยเทรดเสียเราเสียใจ อยู่กับมันให้เป็น หนึ่งถึงสอง นาที ถ้าผมตื่นเต้น อยู่กับมันครับ ความตลกคือถ้าเราจ้องมันสักพักหนึ่งอะพี่
อืม
มันจะคลายตัวมันเอง เหตุผลที่มันคลายนะครับ เพราะมันรู้ว่าเจ้านายมันอะรับรู้แล้วว่าฉันอยู่ตรงนี้
อา ฉันอยู่ตรงนี้นะ เริ่มแบบมันอาจจะต้องเลิ่กลั่กแทนเราแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย?
จริงๆเขาไม่เลิกลักครับ เขาแบบว่าขอบคุณนะที่มาฟังฉัน
อา
ถ้าเราไม่ฟังเขา เราเพิกเฉย เรา เรากลัวแล้วเราหนีไปทำอย่างอื่น เราใช้ทางอื่นเป็นทางแก้โดยไม่ทบทวนตัวเองจริงครับ อารมณ์นี้เพื่อนรักคนนี้จะเรียกเราดังขึ้นเรื่อยๆ จากแต่ก่อนแบบเธอเธอ สักพักหนึ่งเรียกมึงมึง สักพักหนึ่งไอ้สัตว์มึงมองกู
<chuckles> เออ
สักพักหนึ่งเขย่าแขน สักพักหนึ่งเริ่มบีบคอเราครับ
อืม
และนั่นคือก็คือจุดที่ความกังวลมันไปถึงขั้นแพนิค ไปถึงขั้นซึมเศร้า
อืม
จนไปถึงขั้นไบโพล่า เนี่ยครับ งั้นมันคือการที่เราต้องอยู่กับมันให้เป็น
อืม
ได้หูฟังมาแล้ว อยู่กับหูฟัง อยู่กับเพื่อนแป๊บนึง อ่ะ เฟสสอง อยู่กับมันครับ ทุกท่านครับ เดี๋ยวเราลองมีประสบการณ์อยู่กับมันให้เป็น
อือฮึ
นะครับ งั้นผมขอให้พี่กิฟต์ลองหลับตาลงครับ หายใจช้าลงสูตรเดิมครับ สี่ห้าหก เหมือนเดิมครับ เห็นนะครับ เห็นความรู้สึกตัวเอง แล้วทีนี้เวลาเห็นครับ สิ่งที่เราเวลาจะเผชิญหน้ามันให้ได้ดีครับ คือให้มองหา location ของมัน ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเลยครับ ตำแหน่งของอารมณ์เมื่อกี้ ความกังวลมันอยู่ตรงไหนในร่างกายเรา บางทีมันไปอยู่ตรงหัวเรา กลางกระหม่อม อยู่ตรงคิ้ว อยู่ตรงตา บางทีมันไปกังวลอยู่ที่ใจ บางคนมันไปแน่นๆอยู่ตรงคอ แต่ละคนมี reaction ทางร่างกายที่แตกต่างกันครับ เขาบอกว่าอารมณ์อะครับ มันก็คือ energy เนาะ คือพลังงานที่มันวิ่งอยู่ในร่างกายเรา เคยได้ยินไหมครับ บางคนกลัวแล้วตัวเย็น บางคนโกรธแล้วหัวร้อน มันก็คือ blood flow มันก็คือ electricity ที่มันวิ่งอยู่ในร่างกายเราเนี่ยแหละ ดังนั้นแต่ละอารมณ์ครับ มันคือสภาวะที่ร่างกายเรากำลังหมุนเวียน energy ของมันนะครับ งั้นยิ่งเรามองออกครับว่าอารมณ์ของเราหรือ energy ของเรามันไป stuck หรือมันติดอยู่ตรงไหน เนาะ บางทีความกังวลมันอยู่ที่หัวที่ใจที่คอในที่ต่างๆนะครับ ถ้าหากว่าพี่กิฟเจอแล้วนะว่าความกังวลของเรามันอยู่ตรงไหนให้ลองพูดออกมาหน่อยครับว่ามันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่มือครับ
เยี่ยมครับ โฟกัสที่มือของเราพอครับ เอาล่ะ ตอนนี้ครับคือช่วงเวลาให้พี่กิฟอยู่กับความกังวลที่อยู่ที่มือของเรา และเชิญชวนทุกท่านที่กำลังฟังนะครับ คลิปนี้อยู่ โฟกัสไปที่อารมณ์ที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เชิงลบหรือเชิงบวก ก็แค่เห็นมัน ไม่ต้องทำอะไร ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แค่เห็น และก็อยู่กับเขา ไม่หลบหนีเขา ถ้ามันมีอารมณ์อะไรตีขึ้นมา จนเรารู้สึกอยากปล่อยมันออกมา บางคนแค่เห็นอย่างเงี้ยครับ บางทีน้ำตาไหลเลยก็มี เพราะข้างในเขาไม่ได้พูดมานานนะครับ ช็อตนี้ครับ สิ่งที่เราต้องคุยกับตัวเองคือโอบรับครับว่าเรามีสิ่งนี้อยู่จริงๆ โอบรับครับว่าเรามีความกังวลอยู่จริงๆ บางคนมีความเสียใจแต่ไม่ยอมโอบรับความเสียใจเพราะกลัวการเป็นคนอ่อนแอ คนบางคนมีความโกรธตัวเองสูงมาก พอกลับมาคุยกับตัวเองปุ๊บเห็นความโกรธเยอะแยะไปหมด แต่ไม่กล้าเผชิญหน้าไม่กล้าอยู่กับมัน เพราะเชื่อว่าการโกรธตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็เลยเพิกเฉยเพื่อนสนิทเราที่ชื่อความโกรธไปอีก เลยทำให้มันทับถมตัวเองลงไปอีก สุดท้ายก็ไปลงที่ลูกคนรักพนักงานแทน เพราะเราจัดการตัวเองไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอมจะเงียบนิ่งๆเลยให้ทุกคนลองสำรวจตัวเองสัก สามสิบ วิหน่อยละครับนะครับ ลองเริ่มเลยครับโอเคครับ อ่า เชิญทุกท่านค่อยๆลืมตากลับมาในห้องกัน อ่า แชร์ประสบการณ์หน่อยดีกว่า พี่กิฟเป็นไงบ้าง ไปทักทายกับเพื่อนสนิทของเรามา
เมื่อกี้เหมือนได้คุยกัน
อือหือ
กับ กับอารมณ์ความกังวลนั้นนะว่า เออ ตกลงเอาไงกันดี
อืม
เหมือนได้มี มีมุมเล็กๆที่ ที่เราได้เข้าไปสำรวจแบบที่โอมบอกอะว่า เออ สรุปแล้วเนี่ย ความกังวลที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ย เราจะเข้าไปจัดการ คุยกับเขายังไง เหมือนเมื่อกี้มีแวบๆมาก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่
อืม
ที่จะทำ
อืม
ก็คุยกันเลยว่า เออ เนี่ย โอเคนะ ตอนนี้กังวลว่าเดี๋ยวจะทำไม่ทัน ทำไม่ได้ ทำไปแล้วไม่ดี ข้อหนึ่ง คือทำไม่ทัน ก็ตอนนี้จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีใครมาให้เส้น เส้นตาย เดดไลน์ นี่หว่าว่าจะทำชุดคอร์สสอนเทรดให้เสร็จเมื่อไหร่ไม่ได้มีคนที่มาบีบ เดดไลน์ ตรงนั้น อ่ะ โอเค จบไป สอง ก็คือทำไม่ได้ ก็นึกย้อนกลับมาตอนที่เราทำช่องแรกๆนะ คือสอนแบบไม่ต้องซีเรียสอ่ะ ก็สอนในสิ่งที่เรารู้อ่ะ มันจะถูกผิดหรือว่ายังไงก็คือสอนในมุมของเราในกรรมวิธีในความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่ได้เรียกว่าสอนด้วยซ้ำ
อืม อืม
ก็แค่เอามาบอก เอามาเล่าให้ฟัง
อืม
เออ ได้ไม่ได้ก็ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่หว่า ก็ถูกพิสูจน์มาแล้วนี่ว่า
อืม
ตอนที่เราทำคลิปตอนแรกที่ยังทำช่องไม่เก่งยังพูดแบบ เออ ยังพูดไม่เป็นแบบทุกวันเนี้ย มันก็มีคนดูแล้วรู้เรื่องนี่หว่า เอองั้นก็ไม่ต้องซีเรียสนี่ว่าจะทำแล้วมันจะ
อืม
มันจะทำได้หรือทำไม่ได้
อืม
ก็มี มี มีตัวอย่างมาว่า เออ มันก็อาจจะทำได้
อืม
อย่างที่สามก็คือทำแล้วมันไม่ดี อืม ก็คุย เมื่อกี้ได้คุยกันก็คือว่า ถ้าทำไม่ดี ก็ทำใหม่สิวะ เออทำจนกว่าจะดี
อืม
หรือว่าก็ทำไปแล้วเนี่ย ก็ถามคนดูว่าสรุปแล้วมันดีไหม ถ้ามันยังดีไม่พอ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ศรีทำให้ใหม่
อืม
แค่นั้น เนี่ยก็เป็นประเด็นที่ความกังวลที่มันยังมีอยู่เริ่มต้น
อืม
พอเข้าไปคุยเสร็จแล้วเหมือนได้เคลียร์ตัวเองนะว่า
อืม
ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า อืม
อืม ฟังเสร็จปุ๊บผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่ฟังอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ อาจจะมีโหมดได้คุยกับตัวเองด้วยในจังหวะเมื่อกี้นะครับ แหมแต่พี่กิฟต์ครับผมต้องบอกหนึ่งอย่าง สิ่งที่พี่เพิ่งทำเมื่อกี้มันคือ step สามครับ
<chuckles>
มันคือการเข้าไป เราเรียกว่าเป็นการ reframe ครับ หรือกลับเข้าไปปรับมุมมองกับเจ้าเพื่อนรักของเรา
อืม
ปรับใจกันนะครับ ซึ่ง เอ่อ step แรกเนาะมันคือการที่เท่าทัน step สองคืออยู่กับมันให้ได้
อืม
step สามคือการปรับความเข้าใจนะครับ จริงๆเมื่อกี้พี่ทำ step สามไปแล้ว เพราะว่าจริงๆ step สองคือก็แค่อยู่กับมัน
อา
แต่ความ peak คือ step สามจะดีไม่ดีนะครับ อยู่ที่ฟังดีๆนะครับทุกท่าน ตรงนี้สำคัญมากเลย มันอยู่ที่ว่าเราตั้งคำถามอะไรให้กับเพื่อนของเรา
อืม
ถ้าเราตั้งคำถามแย่ เราจะกลัวกว่าเดิมครับ
อืม
แล้วถ้าเราตั้งคำถามดี ชีวิตเราจะดีกว่าเดิม จนความกลัวและความกังวลหายกลายเป็นศูนย์ได้เลย ศูนย์เลยครับ ดังนั้นใน step นี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเทคนิคหนึ่งใน เอ็น แอล พี นะครับ Neuro Linguistic Programming ก็เป็นศาสตร์ที่เป็นเหมือนการแฮ็กสมองตัวเองนะครับ ถ้าหากว่าเราตั้งคำถามเหล่านี้ได้นะครับ อยากให้ทุกท่านลองจดได้ก็จดไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาสาธิตกัน ก็คือการเปลี่ยนอารมณ์ลบให้กลายเป็นอารมณ์ที่ว่างเปล่า ด้วยคำถามที่ว่า
อืม
เหตุการณ์นี้มาเพื่อสอนอะไรฉัน มันมีข้อดีอะไรในเหตุการณ์นี้ มันมีบทเรียนอะไรไหมที่ฉันควรเรียนรู้ ที่ฉันยังไม่ได้รู้นะครับ คำถามเหล่านี้เราลองถามกับตัวเองวนไปวนมาวนไปวนมา บางคนอาจจะบอกมันตอบไม่รู้ ก็อย่าหยุดอย่ายอมแพ้กับตัวเองครับ ให้เจาะถามไปเรื่อยๆ คำตอบจะโผล่ออกมาอยู่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
และถ้าเราถามวนไปมากพอครับ อาจจะเป็น สิบ ครั้ง ยี่สิบ ครั้งถึง สามสิบ ครั้งเลยนะครับ เราจะพบว่าความกลัวหายกลายเป็นศูนย์เลยครับ
อืม
ทันที ง่ายจัง
อืม
เนี่ยเทรดพอร์ตแตกมาเสียใจมาเป็น สองสาม ปี สภาวะทางอารมณ์ไม่ดีเลย คุยกับตัวเองบางที สิบ นาที ห้า นาที จบครับ หายเลย
อืม
เอาล่ะ ก็เลยนึกภาพไม่ออกหรอกนะครับ เดี๋ยวเชิญพี่กิฟเป็นตัวอย่าง ให้กับทุกคนในห้องหน่อยแล้วกันนะ
จัดไป
โอเค หลับตาหน่อยแล้วกันครับ แล้วทุกท่านครับ ลองพยายามคิดตามแล้วลองเป็น เป็นตัวเราดูนะครับ เมื่อกี้เราเห็นความกังวลที่อยู่ที่มือ โฟกัสกลับไปที่มือใหม่อีกรอบนะครับ ความกังวลตอนนี้ ศูนย์ถึงสิบ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ความกังวล จริง ๆ แล้วไม่มีแล้วครับ
โอ้โห พี่เคลียร์จบแล้วไง <laughs> อ่ะ ลืมตาขึ้นมาก่อนครับทุกท่าน อย่างที่ผมบอกคือเมื่อกี้พี่กิฟทำ process ที่สามไปแล้ว คือกลับไปคุยกับเขานะครับ แต่เผื่อหน่อยแล้วกันนะครับ สมมุติว่าพี่กิฟมีเรื่องอะไรที่พี่กลัวอยู่บ้างไหมตอนนี้
อะ โอเค อันนี้อาจจะดูตลก
อ่ะ
ตลกแบบบ้า ๆ บอ ๆ นิดหนึ่งนะ
อ่า มา
วันที่ ในอีกไม่กี่วันเนี่ยจะไปเกาหลี
ครับ
พาเมียไป ไปทำสวยเพิ่มเติม
อืม
อืม
อ่า คือจะบอกว่ากลัวเมีย
เพราะ ไม่ใช่ <laughs>
อ๋อ
กลัว
อืมอืมอืม
เขา ไม่ถูกใจ เอางี้ดีกว่าเพราะคือของเดิมเนี่ยมันก็
อืมอืมอืม
ก็ดี หน้าเขาก็ ก็ ก็สวย ก็ดีระดับหนึ่งแล้ว
อืม
ทีนี้การไปทำอีกเนี่ย
อืม
คือผมไม่รู้ว่าเขากังวลแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่านะ ผมอะกังวลว่าประสบการณ์ที่ผ่านมา ที่เราเคยเห็นผู้หญิงแบบ คือเขาหน้าดีอยู่แล้วเนี่ย แล้วพอไปทำอีกสเต็ปหนึ่งอะ มัน มัน มันแย่ลง
อืมอืมอืม
อันเนี้ยเราก็ยังไม่รู้ว่าที่ทำไปรอบเนี้ยออกมาแล้วมันจะถูกใจเขาไหม หรือว่ามันจะดีขึ้นไหม ตามอย่างที่เขาตั้งความหวังไว้ว่ามันจะต้องดีขึ้น อืม อันเนี้ย
เก็ตเลยเข้าใจเลยครับ
อืม
ก็มา เรามาเวิร์กช็อปเรื่องนี้กันนะครับ
<clears throat>
อ่ะ ลองหลับตาครับ หายใจเข้าลึกๆ นี่ครับ สี่ห้าหกครับ สูตรเดิมเลย ดีครับ อ่ะ ทีนี้เห็นความกลัวของตัวเองเลยครับ ตำแหน่งของมันอยู่ตรงไหนครับ ตำแหน่งของความกลัว ถ้าเราเห็นแล้ว นึกถึงเรื่องแฟนของเรากำลังไปทำหน้าเนาะนะครับ แล้วมันมีความกลัวตรงนั้น ความกลัวของเรามันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่หลังครับ
ดีครับ โฟกัสไปที่หลังของเราครับ ซูมเข้าไปที่ความกลัวที่หลังของเรา ศูนย์ถึงสิบ ความกลัวอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
หก ครับ
ดีครับ เอาละครับ ตอนนี้อยู่กับเขา เผชิญหน้ากับเขา และพูดคุยกับเขาด้วยกันนะครับ เอาล่ะ ผมอยากให้พี่กิฟลองถามความกลัวนี้ครับว่า มีอะไรจะบอกฉันหรอ ลองถามความกลัวต่อครับว่า มาเพื่อสอนอะไรฉันหรอ เธอมีบทเรียนอะไรสำคัญที่อยากจะมาบอกฉันไหม เขาตอบออกมาเรื่อยๆเลยครับ มันมีข้อดีอะไรในเหตุการณ์นี้หรอ มีอะไรที่ฉันควรรู้ที่ฉันยังไม่รู้อีกไหม ที่ทำให้เธอยังอยู่ตรงนี้อยู่ ถ้าเราได้คำตอบจากเขา แล้วเราเจอว่าอารมณ์กลัวเหลือศูนย์แล้ว สามารถลืมตากลับมาได้ครับ แต่ถ้ามันยังไม่ถึงศูนย์ ก็ถามเขาต่อครับว่ามีอะไรอยากสอนอีกไหม มีอะไรอยากบอกอีกไหม
โอเค
เยี่ยมครับ อื้อหือ เป็นไงบ้างครับผม แชร์ประสบการณ์หน่อย
คือเมื่อกี้ที่เข้าไปสำรวจ
อืม
ตรงนั้นเนี่ย คือสิ่งที่ ที่ได้ออกมา
อือฮึ
คือเป็นสิ่งที่ อ้าว ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยว่า
อือฮึ
สรุปแล้วเรา เรากังวลเพราะว่าอะไร
อืม
เป็นจุดเล็ก ๆ จุดหนึ่ง ซึ่งผมได้คำตอบมา ว่าก็เราไม่เคยคุยกับหมอ
อืม
กับโรงพยาบาลที่ ที่จะพาเมียไปทำ เมียเป็นคนคุย เมียเป็นคนคุยกับเอเจนต์ แล้วก็ได้คุยกับ กับหมอ อืม เขาเป็นคนที่มีโอกาสได้คุย แต่เราไม่ ไม่ว่าง แล้วเราก็ไม่มีโอกาสได้คุยแบบนั้น เมื่อกี้ก็เลยถามไปว่า เออ เดี๋ยวไปรอบเนี้ยก่อนที่จะทำก็เข้าไปคุยสิ
อืม
อืม ว่าเรากังวลแบบนั้นแบบนี้ แบบนั้นแบบนี้ แล้วเขาจะให้คำตอบเรายังไง เขาจะให้คำเตือน
อืม
ให้ทางเลือกของเรายังไง ก็
อืม
เป็นจุดที่ลืมตาขึ้นมาพอดีว่า เออ ก็ ก็แค่ไปคุย แล้วก็ต้องเชื่อวิทยาการสมัยนี้นะ
อืม
อุตส่าห์ไปทำถึงเกาหลี
อืม
อืม ทำอยู่บ้านเราอาจจะไม่กี่หมื่นบาท แต่ไปที่นู่นน่ะ รอบนี้น่าจะหมด น่าจะมีล้าน อืม ที่ไปทำก็คิดว่าเรามั่นใจกับเทคโนโลยีของเขาเออ
อืม อืม
เขาทำหน้าคนมาได้สวยๆขนาดนี้ แล้ว
อืม
เมียเราที่เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา
อืม
ในครั้งนี้ไปอ่ะ
อื้อฮือ
อืมก็ ไม่เห็นต้องกังวลนี่หว่า
อืม
อืม อืม
ต้องปรบมือให้กับคนรักเมียหน่อยนะเนี่ยครับ โอ้โฮ
<chuckles>
หนึ่ง บิตคอยน์ หนึ่ง บิตคอยน์ <laughs> สุดยอด
เออ
สุดยอดครับ อะ แล้วลองเช็กอารมณ์ตัวเองดูอีกทีครับ เมื่อกี้มีความกลัวเนาะ
อืม
อยู่ หก ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่มีละ
ถ้าใครดูทันของภาษากายของพี่กิฟต์เมื่อกี้ตอนนึกอ่ะ พี่กิฟต์จะมีการดึงรอยยิ้มที่มุมปากมานะครับ คนที่เป็นนักบำบัดอย่างเงี้ยครับ เขาจะอ่านภาษากายของคนที่คุยอยู่ด้วยมากๆเลย
อืม
ดังนั้นอ่ะสำหรับโอมคือพี่ดูผ่อนคลาย ตามันดูมีความอมยิ้มแก้มมันโดนยกขึ้นนิดนึง ดังนั้นสัญญาณพวกนี้ครับมันเป็นตัวที่บอกแล้วว่าจิตใต้สำนึกพี่อ่ะมันเกิด transformation หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอด นะครับ at lifeenricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ